มาใกล้ๆเมฆ
ดี พี เอสไปไปยืน
กดบัฟ
position ตัวเองเลยครับ
เดี๋ยวจะทยอยกดยาระเบิด
พร้อมพร้อม
หนึ่งสองสาม
ตายรับละ
ระวังระวังยายนะ ออกมาครับออกมา ระยะไกลถ้าต่อได้ก็ต่อก็ได้นะ มาอยู่หลังบอสครับ แทงลากไปตรงไข่ขาวครับ ระวังพื้นเขียวครับ
เวลาก็ดีนะหกนาทีสามสิบ
สีม่วงขวาครับ สีเขียวซ้ายครับห้ามโดนไข่นะครับ วิ่งครับ
อ้าวอ้าวใครโดนอ่ะ
เฮ้ย เอาใครโดนเมื่อกี้เห็น ฝั่งฝั่งเขียวเมื่อกี้ใครโดนอ่ะ
โอ้โห ผมเองอะน่าจะผมอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเลยจ้า
แตะไข่ให้ดีครับ แตะไข่ให้ดีผมเดินช้านิดนึงงั้นผมแตะก่อนละ อย่าลืม
เอา
ขัดบอส
สามไหม
ได้ได้
เอาสามไหม
ได้
อินทลับครับ อินทลับครับ อินทลับครับ
ตั้งนานแล้วคุณหนู เอาตีตุ้ยนุ้ยเฉยเลยไอเวน
ดีนะไม่ตาย <laughs> ไข่ไข่ฟองมาออกไปหน่อย
อีกฟองไม่ทันครับเดี๋ยว
ไข่ระวังไข่
เดี๋ยวตีแม่ไม้ก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเดียวอย่าเดียวไข่แตกโอเค
เดี๋ยวตีไข่ได้ใบหนึ่งครับมา โอ้ได้อีกใบแล้วเนี่ยเปิดเลยผมเปิดเลยนะมา เดี๋ยวตีไข่ครับ
ทันปะวะ
ทันทันทันพี่เปิด
ได้ได้อีกอีกอีกฟองนึงได้นะ
ไม่ทัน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 มาแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันนะครับตีบอสก่อนนะ หลบเหลี่ยมนะครับ
ขึ้นไปอีหนู ไม่ขึ้นวะ
ตีลังครับ ตีลัง เดินออกครับสีม่วง
มาตีลูกหน่อยนะแตะไปแล้ว
อยู่ตรงไหนโอ้ยยังไกล
ช้าอย่าอยู่หลังเด้อ
ระวังครับกระเด็นนะกระเด็นนะกระเด็นนะ กระเด็นนะ
ตูดครับอยู่ตูดครับ
เขียวไข่มาใบหนึ่งมา
ขอบคุณที่เตือนเมื่อกี้ลืม
ตีแม่ไม้ก่อนก็ได้ครับไอ้ ลูกน้องผมแทงอยู่
ขึ้นไปอย่าง จะแตกไข่แล้ว ผมวกไม่ทันไม่ใช่อะไร
แกมันจะมาหาฉันแล้ว
มันไม่ตี
แล้วมันเดินไปไหนน่ะ
เดี๋ยวเราไข่ได้ใบนะมาเลย
ไปวางไข่ไง
อ๋อ
มันจะเดินไปวางไข่
เขียวบอสเลยครับ
มาต่อเลยนะ ทันอยู่แล้ว
เขียวห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสอง
ลงมา
กดน้ำยาระเบิดครับสีม่วง
และบิดระวังหลังผมนะครับ
สี่สิบสองแล้ว
เปลี่ยนเฟส
ตีรังครับตีรัง
ตีตีรังให้ให้จบ ตีรังให้จบ วิ่งครับวิ่ง
อย่าโดนไข่นะครับอย่าโดนตรงกลางด้วยนะครับ
เดี๋ยวเป็นเฟสครับเขียวเป็นเฟสแล้ว
เป็นเฟสเป็นเฟส
ฝาก interrupt หน่อยได้ไหมสีม่วง
ได้ครับ
ได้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 
อ่ะใครจะตลับ
อัน interrupt เลยก็ได้ครับ
สีม่วงเวียนขวานะ
ซิกเกอร์ได้ซิกเกอร์โอเคโอเคที่หนึ่งก็ได้
ระวังไข่นะระวังไข่นะ
ตีไข่ต่อครับ
เขียวตีไข่กลางใช่ไหมครับ เขียวอย่าลืมขัดบอสก่อนนะครับ โอเค
interrupt ครับ
เดี๋ยวเขียวจะมีแม่ไม้ตรงกลางหรือเปล่า
แบงค์แบงค์บอสบอส
มีบีบอสวิ่งไวปะ
เบาแล้ว
สิบสองวิสิบสองวิ
ไม่ไม่
ให้ให้เขียว
ทีมทีมเขียวตีแม่ไม้ก่อนเขียวตีแม่ไม้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลากไปเดี๋ยวลากไปเดี๋ยวลากไป ตีไม่ไม้ตีไม่ไม้
เขียวตีแม่ไม้ก่อนครับ มาเขียวผมเปิดไข่ตรงกลางอีกใบหนึ่ง
สีม่วงสีม่วงขอบวงต่อครับสีม่วงขอบวงต่อ
ใครวิ่งไวไปก่อนเลย
เขียวน่าจะได้อีกใบหนึ่งป่ะไม่ได้แล้วบอสลงมาแล้ว
บอส
ฝากม่วงด้วยนะครับ
บอส
ผมดึงบอสให้กันมา
มาแล้วมา
สีม่วงอีกสองไหมครับสีม่วง
ฝากฝากแอดอีกตัวช่วยตี
เดี๋ยวลากไปเดี๋ยวลากไปตีบอสเลยก็ได้ครับโทษทีลืมไปว่าลากได้ลากมาแล้วนะสองตัวฝากด้วย
สปินแล้วสปินให้แล้ว
กดน้ำยาได้นะตอนนี้
โอเคอัดทุกอย่างเลยครับตอนนี้
เออเชี่ย
ล้างไหมล้างไหม
เวลาหนึ่งนาทีได้อยู่อะ
ได้นะ
อัดทุกอย่างอัดทุกอย่าง
ตัวตีไกลช่วยช่วยตีใหม่นะครับ ที่เหลือตัวตีไกลตี
สลับแล้วนะ
ระเบิดไปเลย
ดึงดึงคืนด้วยถ้าพร้อม
โอเคครับสวยครับ
เอาก่อน
เดินออกมาครับ เดินออกมาครับ ให้มันพ่นสองรอบเสร็จแล้วก็เดินเข้าได้นะครับ เข้าได้ครับ
ระเบิดระเบิดผักผัก
ไฟต่อไปผักไฟต่อไปผักผัก
อันนี้ตีฟรีไปครับตีฟรี
เอาเลยครับเอาเลย
อ่าไปอยู่ข้างหลังตูดครับมันอยู่ตูด
ใกล้ไปปะใกล้ไปไหมเนี่ย
นัดนัดชาจะโดนไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้ว
ไม่มีชุบแล้วชุบได้ปะ
เอาเลยเบิร์ดบอสเลยจบแล้วครับ จบแล้วโอเค
สวยครับ
เออจบสักทีดีดอก
ตีเอ้ยตีหนึ่งเลย
ขอบคุณครับ
เหลือกี่นาทีเมื่อกี้มันเหลือ
กดกดเหรียญแดงด้วยนะกดเหรียญ
ไอ้แม่แกลืมกดใช้เหรียญนะ
เมื่อกี้เหลือเยอะอยู่นะประมาณยี่สิบสามสิบวิได้ปะ
อืมใช่เหลือเหลือเลยอ่ะ
นี่ครับก็คือเราจบเนี่ยแปดนาที
อันนี้เราต้องเลือกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู
เอ่อเก็บเก็บกล่องไปเปิด เก็บกล่องไปเปิดข้างนอกก็ได้
กดกดเหรียญด้วยใช่ปะ
ใครมีเหรียญอย่าลืมกดใช้ด้วย
กดทันไหม
โอเคกดทัน
อ๋อแพทนี้มีไม่ได้ประดับใหม่นะถ้ายังไม่มีอ่ะ
โดนตีโคตรน้อยเลย
ดันเชี่ย
เมื่อคืนโดนไป
จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก มันอยู่ที่จังหวะจริง ๆ บางทีอ่ะ
ใช่เมื่อวานผมก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วถูกผลักเสียดายมากเลย มันไม่ให้ผ่าน
คือเมื่อกี้จริงๆก็คือเที่ยววีจริงๆใช่ไหมเมื่อกี้
ตอนเบิร์ดบอสตอนนั้น
เอ้ยแต่เมื่อกี้เราเหลือเยอะเลยเมื่อกี้เราเราทำเวลาดีมากครับผม
ไม่ได้ดูเลือดบอส
รับไปเท่าไหร่วะสิบล้านเอง แต่เมื่อคืนอ่ะสามสิบแปดล้าน ซึ่ง stat บอสคือแบบห่างกันจัดๆเลยอะ
ใช่
นี้เดี๋ยวขอเดี๋ยวเพิ่งออกนะ ขอส่งกันบ้านก่อน
ก็คือถ้าเมื่อวานอ่ะ ดี พี เอส สี่ตัวต้องกดระเบิดทุกคนเนี่ยถ้าไม่กดก็ระเบิดอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
บอกเลยว่าระเบิด
ส่งตรงไหนวะลืม